ฝนตกห้ำป่าไม้ขวนเจ้าให้ตาวมาขวนแข้งก็ให้มาอยู่แข้งลีลาขวนขาก็มาอยู่ขาลีลอยขวนทองน้อยแลห้าวนมขวนเอวกลมและคิ้วก้องขวนสุนนองและเอเอและห้าวแขน ขวนเมื่อตนเมื่อโตนวลละไมให้มาอยู่ในเนื้อในคิงสามณีวันนี้ ฝนตกเจ้าอย่าได้ดวนไปหนาพาห้องเจ้าอย่าดวนไปไกล ให้เจ้ากลับมาสามนี้วันนี้เดี๋ยวนี้มาฮอดแล้วกูสิใส่กะแก่ขวัญ นาผูกโมมัดพุทธยัตทาอูสัพพทุคาสัพพพยาอาสัพพพยาสัพพโลคาวินาศสันตุจัตโรตมาวาตันติอายุวโนสุขังปาลังข้อขาเทินสาธุ
มานางบัวมา พ่อสิผูกแขนให้ลูก เอามาเด้อขวัญเอ้ย ผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญเจ้าอยู่ ฝ้ายเส้นนี้มีคำแผนนำมาผูกแขนพระอ้วนเจ้า อย่ามีสีเศร้าตัวเจ้าอย่าหม่นหมอง คุณพระพุทธพระธรรมมากล้นไหลตื้อตื้นประสงค์ เจ้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แปนมือไปก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษร้ายอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียดเบียน สาธุ ลูกเอ้ย เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อบาดนี้ มาแม่ผู้ใดสิผูกแขนให้ลูกให้หลาน ยับเข้ามา
มานางบัวแม่ผูกให้ลูก ฮ้ายกวดหนีฮ้ายกวดหนีดีกวดเขาดีกวดเขา ผูกแขนซ้ายขอให้ขวัญเจ้ามา ผูกแขนขวาขอให้ขวัญเจ้าอยู่ ขอให้เจ้ามีสิริสวัสดีผาบแพ้ฝูงหมู่พญามาร อย่าได้มีอันมาพานบังเบียด ให้เจ้าคมดังฟ้า ให้เจ้ากล้าดังหิน ให้เจ้ามีทรัพย์สินหลายๆ ให้เจ้ามีแต่ได้อย่ามีเสีย โรคาไข้หวัดไอให้เหินห่าง เจ็บหลังทั้งปวดท้อง เหน็บแข้งเข่าขา อย่ามีแนวขัดข้องแนวใดก็ให้ผ่าน อายุนี้ให้เจ้ายืนยาวมั่นพันปีอย่าขูล่วง วรรณใสดังแก้วยืนมั่นพันวสา พลังให้พลังแฮง ดังช้างสารกล้าแสนโต มั่นยืนมั่นยืนเด้อลูก
สาธุ
มาเด้อขวัญเอ้ย มาแม่ไผสิผูกอีกมามา
มา อ้ายผูกให้บัว มาเด้อขวัญเอ้ย
เอ้า ส่ำนี้บ่
เออ
คือเว้าน้อยแท้ อ้ายเมฆ
ฮ้วย เว้าหลายเฮ็ดหยัง ผู้อื่นเว้าไปเบิดละแหม
โอ๊ย บาดสิว่าแหม
ขอบคุณหลาย ๆ เด้ออ้าย
ฮ้วย ทางคุ้มใต้คือแตกแซวแซวกันแท้ คำปาน
เขาผูกแขนสาวบัวตั่ว
สาวบัว
เออ เลาเป็นไข้ป่า ว่าแม่นสิบ่รอดพู้นตั่ว มื้อวานนี้พาไปให้หลวงปู่ศรีรดน้ำมนต์ให้ บ่ทันขวมคืนอยู่ คืนมาล่ะ โอ้
จั่งซั้นดอกติ
นางวาดก็อยู่พู้นตั่ว เจด ให้กูถามมึงแหน่
ถามหยัง
มึงคิดจั่งใดกับน้องกู ตอนนี้กูก็หัวกะรู้จักว่ามึงกับสาวหวานหั้นเป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน แต่ว่ามึงก็ต้องยอมรับความจริงแหมเด้อเสี่ยว คันสาวหวานเลายังอยู่หั้นกูก็สิบ่ปากดอก เพราะว่ามึงกับเลาหั้นสมกันอีหลี มึงกับกูก็ซาวกว่าละเดะเจด อีกบ่โดนก็ต้องแต่งการแต่งงาน อันที่กูเว้านี่กูบ่ได้หวังอิหยังกับมึงหลายดอกเสี่ยว เพราะกูรู้ว่าจั่งใดมึงก็ลืมบ่ได้ แต่กูก็อยากให้มึงหั้นแนมผู้อื่นแหน่ คนที่หวังดีกับมึง คนที่ฮักมึงก็ยังมีอยู่เดะ เสี่ยวเอ้ย น้องสาวกูหั้นเลามักมึงอีหลีเดะ เฮ็ดหยังมันก็คิดพ้อแต่มึง ตำผ้าห่มใหม่มันก็ฟ้าวเอาไปให้มึง กูยังบ่ได้เลยเดะ มันเป็นตาซังบ่ซั้น
กูเข้าใจคำเว้าของมึงอยู่เดะคำปัน แต่ว่าตอนนี้คือสิบ่ได้ดอก กูคิดอิหยังกับไผบ่ได้อีหลี กูมีแนวที่สิต้องเฮ็ด
มึงอย่าบอกเด้อว่ามึงสิสืบเรื่องการตายของเถ้าแก่ซวนหั้น
เออ
บักเจด คันมีคนอยู่เบื้องหลังอีหลี กูว่ามันสิบ่แม่นคนธรรมดาเดะ มึงสิเอาชีวิตไปเสี่ยงเฮ็ดหยัง
คันกูบ่เฮ็ดละไผสิเฮ็ด
ก็ให้ญาติพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดตั่ว
กูกับหวานใหญ่มานำกัน อยู่นำกันมาแต่น้อย แฮ่งมามีเรื่องจั่งซี้เกิดขึ้น สิให้กูอยู่ซื่อซื่อได้จั่งใด
เออ เอา กูเข้าใจแล้ว คันมึงมีอิหยังให้กูช่วย มึงก็บอกกูได้เลยเด้อเสี่ยว
เอานี่บัว กินนี่ ลาบไก่ อันนี้ต้มปลานี่ อันนี้ปิ้งเขียดนี่ ปิ้งแฮมๆเลยนี่ กินเข้าไปหลายๆเด้อ
ไอ้เมฆ
แล้วก็อันนี้นำนี่ ปิ้งไก่นี่
ไอ้เมฆ
หม้องนี้มันจั่งเนื้อหลาย
ไอ้เมฆ พอละล่ะ ข้อยกินบ่เบิดแล้วส่ำนี้ก็ดาย
เอา
โอ๊ย ตักให้ตักให้ปานใส่บาตรพระเอาโลดเนาะ
ก็สาวบัวเลาหัวกะฟื้น เลาก็ต้องกินหลายหลายหั้นตั่ว
อันนั้นมันก็หลายโพด เบิ่งเจ้าตักให้เลาแหน่หั้น จนสวดจานเอาโลด
แล้วมึงมายากหยังนำอีอันนี้
เอาล่ะ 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 อย่าเถียงกัน โอ๊ย น้อ ไอ้เมฆข้อยอิ่มแล้วล่ะ เจ้าบ่ต้องตักมาอีกดอก
เอ้า จั่งซั้นบ่
ตักให้สาวนางพู้น
โว้ย บ่ต้องมาตักให้ข้อย ข้อยมีมือ ตักเองได้
กูก็บ่เคยสิตักให้มึงดอก
ถึงเจ้าตักให้ข้อยก็บ่กิน ข้อยถิ้มให้หมาพู้น
ฮ้วย มึงอย่าฝันว่ากูสิตักให้มึง
ผู้ใดอยากให้เจ้าตักให้เดี๋ยวนี้ อย่าสำคัญตัวเดะ
ผู้ใดสำคัญตัว มึงอะนะสำคัญตัวนะ
เจ้าหั้นนะ
มึงอะนะ
เจ้าหั้นนะ
มึงอะนะ
โอ๊ยเนาะ
เจ้าหั้นล่ะ
มึงหั้นล่ะ
เจ้าหั้นนะ
มึงนั่นล่ะ
เจ้าหั้นนะ
มึงอะนะ
เอ้า
เจ้าหั้นนะ
ผู้ใดมาจอบจอบซอมซอมอยู่หน้า
มึงอะนะ
เจ้าหั้นล่ะ
บ้านหั้น
ไส โอ้ ไอ้ต้าตั่วหั้น
ไอ้กล้า ที่อยู่เรือนหมอธรรมบุญคุ้มน่ะบ่ แม่นบ่
เออ แม่น เอ้า เดี๋ยว สิไปไสบัว
ก็ไปหาเลาหั้นตั่ว
ฮ้วย โตบ่ย้านเลาบ่
ย้านเลาเฮ็ดหยัง เลาเป็นหยัง
เอ้า แต่กี้โตคือว่าเลามักนำซอมโตซั้น โตย้านเลาคือหยังนี่บ่แม่นบ่
แม่นหวา บ่แม่นดอก
อีหลี
เฮ้ย บักก้า มึงมาหยัง
เอ้า ไอ้เมฆ เจ้าอย่าไปหาเรื่องเพิ่นเดะ คนของบ่ทำบุญคุ้มเดะหั้น
เว้ย สิเป็นหยัง มันก็คนคือกันตั่ว เฮ้ย มึงมาจอบไปหยังอยู่หน้าเรือนผู้สาวกู ฮะ
ผู้ใดเป็นผู้สาวมึง บักเมฆ สาวบัวผู้สาวกูเว้ย
เมื่อกูตีปากบักห่านี่ซะบ่หือ
อ้ายกล้า
เอ้า บัว
อ้ายเจตไปไสซั้น
ถามหามันเฮ็ดหยัง
ข้อยอยากพ้อเลา เลาเป็นจั่งใดแหน่อ้าย
อยากพ้อมันเฮ็ดหยัง พู้นมันไปเรือนผู้ใหญ่บ้านพู้น
เลาอยู่เรือนผู้ใหญ่บ้านว่าติ
เออ
ข้อยสิไปหาเลา
เดี๋ยวบัว บัว บัว
เอ้า สาวบัวไปไสหั้น
ว่าสิไปเรือนผู้ใหญ่บ้านว่าซั้น
เอ้า เลาสิไปเฮ็ดหยัง บัว บัว เอ้า หยุดล่ะ
เรือนผู้ใหญ่บ้านไปทางใดฮึ
เอ้า เรือนผู้ใหญ่บ้านก็หลงบัดนี้ โอ๊ย เป็นเอาหนักอยู่เด้อ
พาข้อยไปแหน่ เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายไปนำอ้ายไปนำบัว ท่าอ้ายแหน่
บ่ต้องมา
เอากูสิไปแม่อีนี่ มึงมายากหยังนำกูเดี๋ยวนี้ บัว บัว โอ้ย คือย่างไวแท้เดี๋ยวนี้ เรือนผู้ใหญ่บ้านบ่หนีไปไสดอก
หืย ประสาย่างส่ำนี้ก็จ่ม
ฮ้วย ย่างซื่อซื่อมันบ่ได้เมื่อยได อันนี้แล่นนำคนเนาะ
เอ้า วาด มาแล้วบ่
มาแล้วอ้ายคำปัน ซุมเจ้าเฮ็ดหยังหั่น
นั่งเหลาคันเบ็ดมื้อแลงสิไปใส่เบ็ดนาบักเตียซั้นดอก เป็นจั่งใดล่ะทางเรือนสาวบัวหั้น คือได้ยินข่าวว่าเลาจื่ออิหยังบ่ได้เลยบ่
แม่นแต่อีโตนเลาเนาะ เป็นไข้หนักกลับคืนมาได้ละเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยวะนี่แหม คันอีพ่อบุญคุ้มอยู่ก็สิให้เพิ่นส่องเบิ่งให้อยู่ดอก ไอ้เจดกินข้าวแล้วบ่อ้ายข้อยเอาลาบไก่มาแต่เฮือนสาวบัวนำเด้กินบ่
กูก็บ่ทันกินเดะ
เอ้าเจ้าก็อยู่เฮือนอยู่แหมแนวกินอยู่เฮือนก็มีคือบ่หากินเอาซั่น
เอ้า กูเป็นอ้ายมึงเดะอีวาด อีนี่แหม
เดี๋ยวข้อยเอาไปใส่จานมาให้กินเด้อ
พู้นเฮ้ย มึงเบิ่งดูติ มันบ่ถามกูจักคำเลย มันบ่ได้เป็นห่วงอ้ายมันเลยเด้อหั้น ใจมันหั้นคิดพ้อแต่มึงผู้เดียว กูละงึดหลาย
เออ
ไอ้เจด
หึสาวบัว มีหยังคือแนมหน้าอ้ายคักแท้
ไอ้เจดข้อย
ไอ้เจด มาแม่กินข้าว เอ้าสาวบัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซาซาเนี่ยซาซาเนี่ยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
สาวบัว สาวบัว
เอ้า ไอ้เมฆไอ้ก้าซุมเจ้าคือได้มานำกัน
กูก็มานำผู้สาวกู
กูมานำผู้สาวอ้ายแล้วเนาะ
บักก้า
บักเมฆ
สาวบัวผู้สาวกูเว้ย
ผู้สาวกูเว้ย
ผู้สาวกู
ผู้สาวกู
เอาละเอาละเอาละสุสิเถียงกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ห้วยเจ้าตัวเขายังบ่ได้ว่าอิหยังเลย
มีอิหยังให้อ้ายซอยอยู่บ่สาวบัว
ไอ้เจดข้อย
หืมอิหยัง
ข้อย คือข้อย
ว้ายสุภากันเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ คือแตกแซวแซวใต้ตารางเฮือนกูแท้
เอาพ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่
เป็นจังไดล่ะนางบัวเอ้ยไข้แน่ล่ะบ่ลูก
จ้า
หัวกะไข้ขึ้นออกมาแล่นเฮ็ดหยัง คือบ่เซาเมื่อยอยู่เฮือนอยู่ซองพุ่น
พ่อผู้ใหญ่
เออ เจ็ดมานี่ลูกมาพ่อมีธุระสิคุยนำ
ข้าสั่นข่อยเมื่อก่อนเด้อ
เออเออ
เมือก่อนเด้อสาวาด
อ้ายเจต ข้อยบ่รู้สิเริ่มต้นจั่งใดดี บ่รู้ว่าเว้าไปแล้วเจ้าสิเชื่อข้อยบ่ แค่เห็นหน้าเจ้ามือข้อยก็สั่น ปากก็เว้าบ่ออก ข้อยอยากบอกเจ้าออกไปตรงตรงว่าข้อยก็คือหวาน ข้อยย้านเจ้าบ่เชื่อ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดดี ข้อยคิดฮอดเจ้า อ้ายเจต